ย
เปิด
เปิดทำอะไรครับ
เปิดตู้เย็น
เปิดดูตู้เย็นดูตู้เย็นทำไมครับ
มาหน้ามาจากกูกิน
บอสอยากดูไอติมบอสอยากกินไอติม
มาหน้า มาจากกินจากนั้นน่ะ
บอสอยากกินไอติมอ่ะพูดดีๆพูดดีๆบอสอยากกินอะไรครับ
อยากกิน
กินติมกินกี่อันเอ่ย
สองอันได้
สองอันเหรออ่ะเปิดดูซิเปิดดูซิในตู้มีติมเปล่า ไหนไอติม ไหนใช่ที่ไหนไอติมใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไอติมอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไหนดูสิ ข้างบนมีไอติมด้วยปิดข้างล่างก่อน แม่ปิดข้างล่างก่อน ไหนเอาแบบไหน แบบนี้เหรอ
ใช่แบบนี้
แบบนี้หรือแบบนี้ แบบนี้ไม่ใช่
แบบ
แบบนี้เหรอ
แบบนี้แบบนี้
แบบไหนแบบนี้อ่ะ
ใช่ แบบนี้
แบบนี้หรือเปล่า
ใช่แบบนี้
ขอบคุณครับยัง
บุญทับ
พูดด้วยพูดด้วย
ขอบคุณครับ
เก่งมาก